Music at Night ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อสมท และหน้าที่ความรับผิดชอบของผมณัฐนันท์ ศิริเจริญนะครับ เราฟังกันเป็นผลงานเสียงและฟังกันเป็นรายการ ทางอสมทของเรา กระจายไปทั่วประเทศและทั่วโลกครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีเว็บไซต์เราเป็นโลกดิจิทัลครับ เรามีอินเทอร์เน็ต แต่เราต้องรู้เท่าทันอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ต่อเนื่องกันในเรื่องราวของกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ครับทรงเป็นประธานในการตรวจพระราชกำหนด บทพระอัยการเก่าใหม่ ปรึกษาลักษณะการที่จะชำระและจัดระเบียบกฎหมายเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และทรงเป็นกำลังสำคัญในการตรวจชำระพระอัยการเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดทำกฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งสองเจ็ด ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายไทยฉบับแรกครับ การจัดทำกฎหมายลักษณะอาญารศหนึ่งสองเจ็ดนะครับเป็นประมวลกฎหมายไทยฉบับแรกครับ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ขึ้นเป็นพระองค์เจ้าต่างกรม มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบันว่า พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ในวันที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ขณะดำรงพระอิสริยยศพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์ มีลายพระหัตถ์ กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับความปริวิตกของพระองค์ในการทำงานในตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม จนมีพระประสงค์จะลาออกจากตำแหน่ง แต่เนื่องจากขณะนั้นกำลังเกิดปัญหาเรื่องที่ปรึกษากฎหมายชาวยุโรป มักจะทำการต่างๆโดยพลการ เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลไทยกำลังพยายามทำให้เอกราช ทางการศาลกลับคืนมาอยู่ใต้กฎหมายไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงไม่ทรงเห็นด้วยที่กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์จะกราบถวายบังคมลาออกเพราะทรงเป็นนักกฎหมายไทยคนเดียวที่ชาวต่างชาติเคารพยำเกรง แต่ในที่สุดก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมตามที่ทรงกราบถวายบังคมลาออกจากราชการเพราะทรงประชวรเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รวมเวลาที่ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมอยู่ถึง สิบสี่ ปีครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเสด็จสวรรคต ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นั้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ และในปีเดียวกันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เลื่อนพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหมื่นราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นพระเจ้าพี่ยาเธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ระหว่างที่ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ ได้ทรงจัดการเกี่ยวกับทะเบียนที่ดินโดยทรงแก้ไขและเพิ่มเติมพระราชกำหนดกฎหมายและระเบียบการทะเบียนที่ดินให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทรงจัดการให้มีพระราชบัญญัติ ออกโฉนดที่ดินขึ้นสองฉบับ คือ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ได้ทรงจัดการเกี่ยวกับเหมืองแร่ เพราะกรมโลหกิจสังกัดในกระทรวงเกษตราธิการ โดยทรงเปิดทำเหมืองแร่ทางหัวเมืองฝ่ายเหนือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ทรงเพิ่มพนักงานในกรมโลหกิจและออกพระราชบัญญัติการทำเหมืองแร่เพื่อช่วยให้การทำเหมืองแร่สะดวกขึ้น คือพระราชบัญญัติการทำเหมืองแร่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ในด้านการเพาะปลูกและการปศุสัตว์ได้ทรงจัดสร้างสวนทดลองการเพาะปลูกขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ต่อมาเริ่มจัดทำนาทดลองขึ้นที่คลองรังสิต ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทรงจัดตั้งโรงเรียนสัตวแพทย์ขึ้นในกรมเพาะปลูกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และเริ่มฉีดยาป้องกันโรคระบาดสัตว์ในท้องที่ที่เกิดโรค นอกจากนี้ครับกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ได้ทรงเสนอความเห็นว่า ในการบำรุง การเพาะปลูกต้องอาศัยการทดน้ำในทางวิทยาศาสตร์เพื่อช่วยให้น้ำฝนน้ำท่าซึ่งไหลหลากผิดปกตินั้นให้เป็นไปตามธรรมดา เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จะทำตามโครงการได้กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์จึงทรงร่วมกับเซอร์โทมัสวอร์ดผู้เชี่ยวชาญการชลประทานจัดทำโครงการทดน้ำสำหรับพื้นที่ราบตลอดขอบเขตบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อโครงการย่อยตอนต่างๆทุกโครงการในทุ่งราบภาคกลางเสร็จสมบูรณ์จะต้องสร้างเขื่อนระบายน้ำขนาดใหญ่กั้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทเพื่อให้โครงการย่อยๆนั้นเชื่อมต่อกับเขื่อนระบายน้ำที่จังหวัดชัยนาทให้สามารถทดน้ำที่มีปริมาณเพียงพอไปใช้ในทุ่งนาทั้งสองฝั่ง ซึ่งมีผลดีต่อการเพาะปลูกโดยการจัดทำจะแบ่งทำเป็นส่วนๆไป ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมทดน้ำ ซึ่งปัจจุบันก็คือกรมชลประทานนั่นเองครับ กรมชลประทานอดีตเดิมคือกรมทดน้ำครับจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นคือ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟัง เพราะปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เพื่อดำเนินการตามรูปโครงการ โดยเริ่มจัดทำโครงการป่าสัก ป่าสักใต้นะครับ ซึ่งเป็นโครงการตอนที่สามก่อนนะฮะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า การดำเนินโครงการเพื่อการเกษตรนี้ดำเนินมาใกล้จะเป็นผลสำเร็จ แต่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ก็ทรงพระประชวรด้วยวัณโรค ที่พระวักวักกะเสียก่อน จึงได้กราบบังคมทูลลาพักราชการเพื่อรักษาพระองค์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทรงลาพักราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เสด็จไปรักษาพระองค์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และสิ้นพระชนม์ที่กรุงปารีส เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ขณะพระชนษา สี่สิบเจ็ด ปี พระศพของพระองค์ได้รับการถวายพระเพลิงที่กรุงปารีส แล้วเชิญพระอัฐิกลับประเทศไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ มีพระราช มีพระโอรสธิดารวม สิบสาม องค์ เช่น หม่อมเจ้าหญิงชวริตโอภาสกิติยากร หม่อมเจ้าอากาศดำเกิงระพีพัฒน์ หม่อมเจ้าหญิงดวงทิพย์โชติแจ้งล่าอาภากร นี่คือเรื่องราวชีวประวัติของพระบิดาแห่งกฎหมายไทย เป็นเรื่องราวที่ได้ฟังแล้วชื่นใจนะครับ คุณผู้ฟังเองก็คงจะชื่นใจเหมือนกับผม เรามี เรามี เรามีพระมหากษัตริย์ เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้ทรง รัก ประชาชนของพระองค์ท่าน ได้ทรงวางรากฐานในทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้ให้กับคนไทยและประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ปวงชนชาวไทยตระหนักและผมเชื่อว่าเราปวงชนชาวไทย จะรักและเทิดทูน สถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อไปตราบนานแสนนานครับ และพระบิดาแห่งกฎหมายไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆ และ ใครที่ยินเสียงของผมนะครับ ให้มีทรัพย์สินมากมาย ให้มีร่างกายที่แข็งแรง ผมณัฐนันท์ ศิริเจริญ ขอพระเจ้าอวยพร มีความสุขกันมากๆนะครับ